แลกกัน
ไป อันนี้เคยแบบว่าไปเที่ยวกับเพื่อนเยอะๆอย่างงี้ไหม แล้วแบบเมาแล้วเหมือนกันอะแบบอ่ะถ้าพูดเลยกูก็เมาแล้วมันเจอเพื่อนเมากว่าคือแบบ
กูสั่ง
กูจากเลยนะ มันเป็นยังไงจริงๆนะ
ไม่เมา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  ไม่เท่าหนูนะหรอกเชื่อพี่
เฮ้ยเราอย่าชอบเอาเรื่องเก่าไม่เราอย่า
เชื่อพี่เชื่อพี่เชื่อหยุดหยุดหยุด
เราอย่าเอาเอา ตาย
อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด
เราอย่าเอาเรื่องเก่ามาพูดดีเออ
อย่าพูดอย่าพูด อะไร อะไร
อยู่ในนี้เมื่อกี้อะ
โอ้ย
เหนื่อยวะ
คนดู
ขออีกสามร้อยพอ
อ่าอีกสาม
เออ
ขออีกสามร้อย
ร้อยอีกสามร้อย
สามร้อยออเดอร์นะ
ฮะ
หรือสามร้อยอะไรสามร้อยอะไรอ่ะ
สามร้อยบาท
สามร้อยบาท
พูดอะไรสามร้อยออเดอร์
สามร้อยบาท
สามร้อยบาท
เอาไปทำอะไรอ่ะ สามร้อยบาทเอาไปทำอะไร
ตาย
เอาขออีกสามหมื่นมา
เฮ้ย แก มาเรื่อย
ได้คืบจะเอาศอกได้ศอกจะเอาวา
เรื่อยๆเลยวะ
เอาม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 าทุกคนมามามาจะได้กลับบ้านไปนอนหลับฝันดีกันมา
เฮ้ยทำไมนิ่ง
เร็ว ไม่มีเราก็เธอจะเหงานะ
เออ
เหนื่อยวะ สี่ทุ่มเหรอโอ้ยทำไมชอบต่อจังเลยอ่ะเฮ้ยทำไมทำไมต่อรองกันเก่งเลยมัน
อ่ะเร็วเร็วเร็วอีกสี่หมื่นห้าอีกสี่หมื่นห้ามาเร็วเร็ว
ดูหน้าดิทำไมมันต่อรองเก่งจังเลย
ไม่ขยับเลย
เร็วเร็วมันไม่ขยับเลยนะทุกคน
เฮ้ยทำไม
เม้มปากแล้วนะเออ
นั่นนักต่อรองจริงเลยนะ
เต้นโชว์ดิ เอาร่อนดีๆร่อนดีๆ
เราไม่เป็น